ว้าย โอ้ย
Come on, pretty boy.
ไอสัตว์เอาสกูจุกเลย
Kidding me?
อ้าวมึงมา มึงเลือกแบบนี้เองนะ ไอ้ทอม <laughs> เอามาอีกทีอีกที เอาเชี่ยกูโดนบีบคอมา ทอมมี่ <laughs> มาดิครับทอมมี่มาได้ทั้งวันอ่ะกูให้ทั้งวันเลย <laughs> กลับเข้าไปในร้านไป <laughs> มึงโดนขนาดนี้มึง ไม่เป็นไรได้ไงวะ อ้าวติดบนหลังคาโอเคลงมาแล้ว มา ทอมมี่ ทอมมี่ ให้ทั้งวัน กูให้ทั้งวันเลย มึงลักพาตัวคนเหรอ ไอเวร ไอเวรมึงลักพาตัวผู้หญิงโอ้โหคุณผู้หญิงเป็นอะไรไหมอะ มึงโอ๊ยโอ๊ยไอ้ห่ามึงไปลักพาตัวผู้หญิงมาทำไม ไอเวร มึงอะ ไอ้ห่าแม่งไปลักพาตัวผู้หญิงเฉยเลย คุณผู้หญิงคุณเป็นอะไรไหมอะ ผมมาช่วยคุณแล้ว โอเคใจเย็นนะ
It's all right, ma'am. It's over now.
ปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้วคุณปลอดภัยแล้วคุณผู้หญิง นี่อะไรอ่ะ
I'm in bad sorts here. I took a little jolt.
ขอความช่วย เหลือ
I am staying in Strawberry. If you could just guide me back.
Can't think of a good reason to say no.
อ๋อ ได้
Oh, thank you,
ไปสตรอเบอรี่ใช่ปะโอเคโอเคเดี๋ยวกูช่วย
sir. After you.
มา
Look what we got here. Christ's sake.
ไปเมืองสตรอเบอรี่นะเดี๋ยวกูบินไป <laughs> เดี๋ยวพาบิน ไม่เป็นไรพ่อหนุ่ม เราไปสตรอเบอรี่กัน เอ๊ะก่อนแน่นๆนะก่อนแน่นๆนะ
Anybody! Please, I need help!
นั่นไงโอ้อยู่ตรงนั้นโอเคใกล้ถึงแล้ว <laughs> เอ้ยอยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่บินแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึง มากูพามาแล้วเมืองสตรอเบอรี่อ่ะอุ้ย โทษโทษโทษเผลอปล่อย <laughs> อุ้ย ชิบหายแล้วทุกคนเห็นเหตุการณ์หมด ถ้างั้น กูไม่อยู่แล้ว <laughs> เฮ้ย เสียงคน เฮ้ยนี่มันเสือกำลังจะกินคนที่ปีนอยู่บนต้นไม้เหรอ Homelander มาช่วยแล้วว้าย <laughs> เอามึงมา <laughs> เฮ้ยมาคูก้ามึงมาเอ้า มึงมาไอ้กูอีกแล้ว สัตว์ไอ้คูก้ามึงมานี่ โอ้ย โอ้ ไอสัตว์หมดสภาพอาเธอร์กู มึงตายยัง นี่ตัวอะไรเนี่ย นั่นมัน Homelander เขาจะต้องมาช่วยผมแน่เลยคุณจะมาช่วยผมใช่ไหมอะปล่อยเด็กมันไปได้แล้ว นี่คนเบียว Homelander อย่างมึงจะมาช่วยเด็กเหรอแม่งโคตรเบียวเลยวะ <laughs> อย่าไปรังแกเขาเลย ไม่ใช่เรื่องของมึงไอ้เบียวมึงมานี่กูบอกให้มึงหยุดไอ้สัตว์อะไรของมึงเนี่ย ทุย กูจะฆ่ามึง มึงกลับไปดูดนมแม่มึงไปนะไอ้เบี้ยว อย่าซีเลงเดี๋ยวสูลิง มึงมาดิมึงมา มึงรังแกเด็กเหรอไอ้เวรมึงมา ผู้ใหญ่ภาษาอะไรมึงรังแกเด็ก รังแกเด็กมึงว่ามึงเท่มากมึงไปรังแกเด็กอะฮะ นักเลงเหรอฮะ เก่งมาจากไหนเอา เดินมาเอาต่อยวะ เก่งมาจากไหนไอ้เวร ก็มาดิไอ้สัตว์ มึงปล่อยเด็กไปกูบอกให้มึงปล่อย มากับฉันเป็นผู้ใหญ่ภาษาอะไรวะรังแกเด็กก็มันเท่มากเลย ไปหนุ่มนะ ฮะอะไรนะ แล้วตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมเนี่ยจะมาล่าจระเข้ในตำนานนะครับผมมันจะเป็นจระเข้ยักษ์นะผมเห็นว่าผมได้ข่าวมาว่าไอ้จระเข้เนี่ยมันได้ไปกินคนในเมืองนี้มาหลายคนแล้วนะกินคนที่อยู่แถวๆนี้ นั่นแหละผมเลยต้องมาทำหน้าที่ในการล่าจระเข้ยักษ์นะฮะท่านผู้ชม ซายังสดๆอยู่เลยอ่ะ
Getting close.
โอเคนะเราน่าจะใกล้ถึงแล้วนั่นไงเจอตัวแล้ว เฮ้ยมึงอะ ไอ้เคยักษ์ เคยักษ์ กูหาจังหวะก่อนโอเค กู <laughs> ไอ้เหี้ยเคกระเด็นตายไหมไม่ตายถีบอีก ตายยังตายยังเคในตำนาน มาเจอ Homelander หน่อยเจอ Homelander หน่อย เอา <laughs> ตายยัง เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ <laughs> ยังไงตายยัง ยังไม่ตายเหรอฮะ มึงยังไม่ตายเหรอไอ้เค ยังไม่ตายเหรอ ตายแล้วโอเค โอ้โหเคตายสักทีเฮ้ยมาปวดขี้ตอนที่ต้องไปช่วยคนเนี่ยนะเฮ้ยไม่เป็นไรหวังว่าที่นั่นน่าจะมีห้องน้ำ ลงบันไดก่อน โอ้ยขี้จะแตกแล้ว มาดิพิกตันกูต่อให้พวกมึงใช้ปืนเดี๋ยวกูใช้หมัดเลย เอามึง โดนกูมึงเจอกู ต่อยกระเด็นเนี่ย มีก็เอานี่มึงเอาหมัดนี้ไป แอบตรงนี้ทำไมแอบตรงนี้ทำไมมึงมา เยอะวายโอ้โหหลังเข้า เอามึงเข้าหลังกูใช่ไหม มา ไอตัวนี้มึงยิงกูจังเลยมึงมา กูต่อย เฮ้ยรอบนี้กระเด็นไกลอยู่นะเนี่ยพวกนี้มันเยอะเกินเริ่มเบื่อที่จะเล่นพวกนี้แล้วผมขอบินไปทำภารกิจก็แล้วกันเอา <laughs> เหี้ยบินไกลเกินไม่ได้กะแรง แล้ว ทำไมพวกมึงต้องหักหลังกูด้วยวันนี้ <coughs>
ก็เพราะว่า
กูเกลียด Homelander เหตุผลโคตรเหี้ยเลยปืนลงซะไอ้พวกเบียว
วาง
ไอ้เหี้ย
You ready, John?
พวกมึงกล้าหักหลังกูเออมึงหักหลังกู <laughs> ตายซะไอ้เหี้ยหักหลังกูไอ้สัตว์ตายไหมตายไหมอุ้ยไอ้ดัตมึงไปนู่นเลยมันอยู่ไหนไม่กล้าอีกตัวตรงนู้นไป ยังไง ไอ้ดัตมึงไม่ต้องลุกไอ้หัวหน้าแก๊งมึง อย่าบอกนะเกมบั๊กอะคือผมกดยิง จนมันแบบบั๊กเสียงระเบิดเลยเออถามจริง ช่วงนี้ฝุ่น PM 2.5 แม่งโคตรเยอะเลย โอ้ท่านผู้ชมคือเสียงระเบิดมันยังไม่หายอะแต่ช่างแม่งท่านผู้ชมตอนนี้เราโดนพวกแก๊งตามมาอยู่ไหนนี่ ตายตายตาย <laughs> ไอ้ยัง mission fail มี <laughs> แล้วจอนหนีไปต่อหนีต่อไป ว้ายไอ้เหี้ยมากูแตก โอ้ไอ้เหี้ยแม่งทำมากู มึงเจอมึง <laughs> ทำมากูไอ้พิงเกอร์ตันเอ้า <laughs> โทษทีจอนปืนลั่น